โว้ยผู้เตี้ยเฮ็ดจั่งใดสิเกี่ยวถึงเขามันงามโพดงามเหลีย ข้าวดอสายพันธุ์อะไร
อ๋อสายพันธุ์มะลิ
สันปะตองสิ
กมยี่สิบห้า
กมยี่สิบห้า เจอใดกับบ่ใดทั้งนั้นแหละ เอาถุงมือเข้าอยู่ใส่ละบาด พิจารณาสังขารหรือยังว่าเจ้าของสิเฮ็ดหน้าดำคือเพิ่น พิจารณาหรือยังสังขารว่าสิเฮ็ดหน้าดำคือเพิ่นนั่นย่อ เต้า
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ไปแม่ล่ะไปเกี่ยวเขาคือว่าไปเกี่ยวเอาเกี่ยวป่านี่ไปเกี่ยว
น้องเฮ็ดให้ปีหน่อย
ปอง ดาวไม้แล้วนี่
ไปเฮ็ดปีหน่อย
ดาวเกี้ยวไม้พุ่นน่ะ
เอากูซื้อสามสิบห้าบาท
ดาวจักบาทเกี่ยว
มึงซื้ออยู่ไสก็ให้โหลน
ก็ของพยันนี่มันก็คือแพงแต่ก็ซื้อสามสิบหนึ่ง
เออ
มันหอง
ว่าสิเกี้ยวไม่เหียนเด้อลาเกี้ยว
พี่เกี่ยวเขาเขาเสริมดามพร้อมได้นี่
ขึ้นหน่อยแถะอจอหนึ่ง
โอ้ภาคใต้มันละมาเลก็สวมไม้ไก่เนาะ
ตีบดาว
เอาเมื่อยบ่สาว
เหมือนมากเลยค่ะ รู้แล้วรู้แล้ว
คือว่าเออคือบัดยามจังซี่คือบ่มีผู้บ่าว
สิหาลูกเขยมาแล้ว
สิเป็นสู้ชีวิตลูกหยังซั่นน่ะ
ตายตาย ลูกบันลูกบันบ้าน
ลูกบ้านๆว้าว
นะจ้า
สายส่วนใดเอาไปเฮ็ดหยังนั่น
เอาไปงัวค่ะ เอาไปง้อกินค่ะ
ยังมาหน้า
กรอบกรอบๆนั่น ทั้งรุมนั่น
มามี่
ฝอยทอง
มามี่
ฝอยนั่นนั่น
เขาเรียกทองม้วนก็เรียกให้มันถูกต้องแหน่
หนาตายเลยตายนะ
เขาบ่มีขี้ฝาจ้าก่อนบัดเฮาเข้าห่มมึงจ้ะ
ออกไปไหมเด้อ
โอ้ย